สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เจ๊ตัง
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับเด้อ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
วันนี้แอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภนะครับกับปู่องค์ดำนะครับ เมื่อวาน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนะครับแอดมินก็เฮ็ดหลังคาให้ปู่นะครับอ่ะเฮ็ดให้จบเลยนะปู่เด้อ
ท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะทางไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดสดนะคะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ไลค์ก็แชร์นะคะ
ก็บ่อยากให้ปู่ตากแดดตากฝนนะครับ
รอรอ
เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ร่วมทำบุญที่สร้างหลังคาให้ปู่นะครับบ่ให้ปู่ตากแดดตากฝนนะครับกสาธุเด้อครับเด้อปีใหม่นี้นะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
รอสักครู่นะคะรอ เอฟ ซี เข้ามาทักทายก่อนนะคะเดี๋ยวเรา วันนี้นะคะเอ่อเราจะขอแนวทางเป็นตำลาวนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอ้ บ้านปูงามๆนะครับ แอดมินก็มา ทำด้วยตัวเองนะครับกับพี่บูลนะครับพี่บูลไผ่สาลี นครสวรรค์นะครับเมื่อวานเพิ่นมาซอยนะครับกับหลานน้องปันปันนะครับ เพิ่นก็อยู่หอดสองทุ่มกว่าเพิ่นเด้อเมื่อคืนจังแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่ามันชัดโอ้ลืมเอาเสียงขึ้นเห็นไหม เอฟ ซี บอกให้ลูกยินอย่างนั้น เอ้ยลืม
วันนี้นะครับแอดมินตั้งใจจะมาขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับขอให้ไปตำลาวเด้อครับเด้อตำลาวในวันที่หกนะครับวันจันทร์ที่หกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผู้ เอฟ ซี ผู้ใดสิเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้เพิ่นโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอก็ให้สายบุญทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมทำบุญนะครับในวันที่หกนะครับในวันจันทร์ที่หกก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจตังเขาจะจุดธูปด้วยครับเดี๋ยว จะจุดธูปให้ปู่นะครับ
ทักทายกันก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะทักทายก่อนนะคะก่อนที่เราจะ
ตอนนี้เจตังคนผู้ไทยก็ทักทายกับแอดมินเอ้ยกับ
ไป โชคลาภนะคะ
เอฟ ซี นะครับ
เป็นตำลาวเนาะ
เจ เจตังเขายังไปจุดธูปจุดเทียนให้ปู่ด้วยครับเดี๋ยว
ตังคนภูไทยนะคะแล้วก็เจ๊ตังพารวยนะคะเป็น ใครเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตอนนี้อยู่กับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะท่านผู้ชม เนาะ เราก็ คุณเบล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นยังคือแจงคักแต่พี่น้องปักมองใดเนาะบ้านนี้
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภกับไปกับปู่องค์ดำนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูหลังคานะคะท่านผู้ชม
จะ ให้ไปตำลาว นะครับ
เรื่องหลังคาก่อน
วันจันทร์นะครับ
ใครที่ไม่เห็นหลังคาเนาะ
วันจันทร์ที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอโชคดีปีใหม่ด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวจะให้ดูหลังคา
วันนี้นะครับจะมาขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับเดี๋ยวเกตังเพิ่นจะจุด ธูปให้ด้วยครับเด้อจุดธูปให้นะครับขอให้ปูเขียนให้สามตัวเด้อปูเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ขอเป็นแนวทางตำลาวเด้อปูเด้อในวันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่หกมันบ่ วันจันทร์ที่หกนะคะท่านผู้ชม สาธุปูขอเป็นตำลาวในวันจันทร์ ที่หก มกราคมพศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปดปูขอ โชคลาภฝาก เอฟ ซี สุกุสุคนที่เพิ่นเขามาติดตามรับชมนะปูนะ ขอให้แตกสามโตเด้อปูเด้อ หลังคากะเฮ็ดให้แล้วไฟกระพริบกะเฮ็ดให้แล้วอยากได้ดอกไม้ ธูปเทียน กะ หามาให้เรียบร้อยครบเสร็จสับปู น้ำแดงผลไม้เก้าอย่างตามที่ปู อยากได้หามาให้เบิดแล้วแต่ว่าบัดนี้ปูต้องให้ เอฟ ซี เด้ อย่าให้เพิ่นได้ผิดหวังเด้อปูเด้อ สาธุ เดี๋ยวแอดจะขอจุดธูปนะคะ ขอปูสามตัวขอสามตัวแตกเนาะปูเนาะ ขอสามตัวนะคะปู เอาละ เอาออกนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวขอจับ ปิงปองก่อนเนาะเอาปิงปองก่อน กล้องเห็นบ่
ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับได้เห็นครับเห็นชัดเจนครับ
ชัดเจนได้บ่
นายเกตังจำเป็นครับ
หน้าเต็มจอเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู่เด้อ
ให้ทายก่อนนะคะท่านผู้ชมเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ทุกครั้งจะให้ เอฟ ซี ทาย ใครทายถูกอาจจะมีโชคนะคะ ว่าตัวนี้เป็นตัวไหนเนาะ อ่ะ เจ๊ตังก็จะทายเหมือนกัน เจ๊ตังทายว่าเป็นเลข สอง คิดว่าสองท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหน อ่ะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเดี๋ยวโชว์เลยนะ เจ๊ตังว่าสองท่านผู้ชมว่าตัวไหนลองคอมเมนต์มา หนึ่ง สอง สาม อื้อหือเลขหนึ่งพี่น้อง เลขหนึ่งนะคะ เห็นไหม เป็นเลขหนึ่งค่ะ กองนี้คือบ่เห็น
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับได้ขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่แมงวันนะครับ
เป็นเลขหนึ่งนะคะ
ขอปูดำไปตำลาวนะครับ ในวันที่หกนะครับ
อ้าวทายอีกทีหนึ่ง
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ตัวที่สอง ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะคะ ตัวที่สองเจ๊ตังว่าน่าจะเป็นเลข สองค่ะ ยังไงก็คิดว่าสอง เจ๊ตังบ่เห็นเลยพี่น้องด้วยว่าจับมานะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ไม่ใช่ ป้าเขาคือจับเลขได้ตัวเก่าแหม หนึ่งหกพี่น้อง
อย่าลืมเด้อ
โอ้ พี่น้อง หนึ่งหก รัฐบาลไทยเมื่อกี้ก็หนึ่งหก
วันนี้นะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ
ลาวอีกหนึ่งหกพี่น้อง
ไปขอกับญาติสง่านะครับ มันตรงกันแล้วครับ
หื
หนึ่ง
เจ้าได้ตัวใด
สี่หนึ่งหกครับ
เอาบ่หก
สาธุเด้อปู่องค์ดำทั้งญาสง่านะครับถายาสง่า
สาธุค่ะ ตรงกันกับบุญธรรม
ถาตัวนี้บ่ถึกให้มาเข้าฝันบุญธรรมเด้อ เพราะว่าวันนี้เป็นยังเป็นวันเสาร์นะครับยางงากะเดินทางมาหาเด้อเพราะว่าถ่ายยางงาให้ตัวนี้นะครับหนึ่งหกเพราะว่า บุญธรรมนำโชคจะเอาโต๊ะมาตั้งให้ย่าสง่าอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ จะถวายน้ำแดง ให้กับยางงาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ ให้ปูโต๊ะหนึ่งนะครับ ปูองค์นำโต๊ะหนึ่งยาสง่าอีกโต๊ะหนึ่งเด้อครับเด้ออ่ะขอลุ้นตัวที่สามนะครับ ขอลุ้นตัวที่สามนะครับลูกลูกปิงปองมันจะตรงกับยางงาบ่
ให้สองครั้ง ทุกครั้ง
โอ้พระนายหนึ่งหกบ่
ไม่ใช่เจ๊ตังจะจับแค่สองตัว
อืมสาธุสาธุเด้อครับเดี๋ยวแสดงว่า
พอแล้ว มันจะเยอะไป
มันตรงกันอยู่นะครับ
และทีนี้สามตัวคือรุ่นอันนี้แล้วกัน
เพราะว่ายากง่านะครับยาสง่าวันนี้ผมไปขอนะครับยาสง่าเขียนให้สี่หนึ่งหกนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อในวันจันทร์ที่หก
นี่ทำไมตรงทะเบียนรถ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ตรงทะเบียนรถบุญธรรมเนาะ
ขอโชคดีเด้อครับเด้อ
สี่หกหนึ่งหนึ่งสี่หกตรงทะเบียนรถเจ้าเลยนี่
แม่นครับ สี่หกหนึ่งนะครับ ทะเบียนรถของบุญธรรมนะครับรถ สีขาวๆนะครับ ปูสาธุเด้อปูเด้อ ถายางา และรับรู้เลขตัวนี้ฐานโมแมนมาเข้าฝันบุญธรรมเด้อ
สาธุสาธุเด้อปูลูกขอให้แตกสามโตนะคะถ้าแตกสามโตกะ ปูเพิ่น บ่ท่านได้เอานางล่ำเนาะถ้าเพิ่นบ่เอานางล่ำ ปูสิเอาหยังอะจัดไฟกระพริบให้ไหมรอบรอบศาลปูมักไฟกระพริบสองรอบแล้วนะปูมักเดี๋ยวจะเอาดอดกลมๆใหญ่ๆมาใส่ให้งามๆประดับ เพิ่นมักให้ประดับศาลพี่น้องเดี๋ยวแอดจะบนเป็น ไฟกระพริบเอ่อไฟเป็นลูกใหญ่ๆสวยๆหน่อยเนาะ สาธุอ่ะปูมักไฟเอาไฟนี่นะให้เพิ่น
ก็เหลือสีเด้อปูเด้อ บุญธรรมอาจจะเฮ็ดเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ สาธุเด้อปูเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
บุญธรรมบนบนหยัง
จะเอาสีแดงเอียง
เจ้าบนหยัง
กะมาทาสีเพิ่นนะครับกะ
อ๋อทาสี
ทาสีกะสิเอาโต๊ะพุท
เสาสีแดงเหรอ
แน่นกะจะเอา ซื้อโต๊ะ มาอีกตัวหนึ่งให้ยางงาถ้ามันออกหนึ่งหกนะครับเพราะว่ายางงาเพิ่นเขียนให้มื้อนี้สี่ หนึ่งหกนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็สาธุเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับปีใหม่นี้นะครับ
เอา โทรศัพท์ข่อยบ่ได้เปิดคือว่าเปิด พี่น้องฟาด จุบุญธรรมคือเป็นแนวนี้
เนาะก็ตัดไปเองเนาะเป็นโทษบุญธรรมไหนจังไหน <laughs> บุญธรรมมันไปเฮ็ดหยัง
บ่คือบ่เบิ่งให้แหน่เมื่อกี้นี่
อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปด้วยกันนะครับ
บุญธรรมไม่ดูให้เลย เอฟ ซี จนถาม <laughs> จุดแล้วบอกว่าซั่นลืมออกมาเบิ่งพี่น้อง นึกว่ามีคนดูให้นะคะท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภในปีใหม่เด้อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ
ขอบคุณเจ๊ตังขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้
ก็ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ
อจ้าสาธุสาธุค่ะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
อ่ะเดี๋ยว ดูกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนะครับแต่แอดมินมือนี้ไปขอ กับย่าสง่าแอดมินไปคนเดียวจะมีโชคอยู่นะครับ ย่าเขียนให้นะครับ สี่หนึ่งหกนะครับ สาธุเด้อย่าเด้อถาโบแมนตัวนี้ให้มาเขาฟันบุญธรรมเด้อครับเด้อเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์แรงวันอาทิตย์ย่ามาเขาฝันเลยเด้อย่ามันโมแมนก็บอกว่าโมแมนถามันแมนก็บอกว่าแมนเด้อย่าเด้อ เดี๋ยวมารอเลขธูปปู่องค์ดำนะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นกัน
อ่ะมารอลุ้นเลขธูปกับเจตังนะครับเพิ่นขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับเพิ่นจะได้ตัวใดนะครับ สำหรับยางงานนะครับเพิ่นเขียนให้บุญธรรมนะครับสี่หนึ่งหกนะครับเจตังเพิ่นจับลูกปิงปองก็ได้หนึ่งหกนะครับกสาธุเด้อครับเด้อขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในวันจันทร์ที่หก
เลขมันอยู่ข้างๆ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ
เลขมันอยู่ข้างๆท่านผู้ชมเบิ่งก็ดูนั่นมีอยู่มีอยู่นะแม่ ศูนย์สี่หกว่าสั่น โอ้ยเจ๊ตังจุดไปแล้วสองอันละบาทนี่มันบ่เห็นเนาะ เนาะพี่น้อง โอ้มันอยู่ในลักษณะนี้นะลักษณะนอนเนาะก็เลยไม่รู้ มีเลขศูนย์ด้วยนี่ ทีแรกไม่รู้นะคะท่านผู้ชมก็ ก็เลยจุดแล้ว <laughs> เฮ็ดจะได้ได้แล้วจุดเลยเนาะ ไม่รู้ว่ามันมีนะคะ ใช่หรอ เดี๋ยว
สรุปแล้วจุดอ่า ที่แรกเพิ่นมาให้ตัวเลขบ่
นั่นนะที่แรกบ่เห็นน่ะนะเห็นละศูนย์สี่หกต้องเบิ่งแบบใกล้ๆมันยังเห็นน่ะ มันแบบไม่ค่อยชัดเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เดี๋ยวขยายกล้องใหม่ก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเจ๊ตังขยับกล้องก่อน
เดี๋ยวไปดู ตัวเลขนะครับธูปแรกนะครับมาบ่เห็นตัวเลขนะครับ
ที่แรกไม่เห็น แต่ทีนี้เห็นแล้ว เห็นบ่
ศูนย์สี่หกนั่นน่ะ
เออเป็นศูนย์สี่หกไหม
สาธุเด้อ เพราะว่า
สี่หก บุญธรรมแล้ว
เพราะว่า ย่าสง่าสาวสาคนงามเขียนให้บุญธรรมนะครับ
สาวซาเขียนให้ตัวใด
สี่ หนึ่งหกครับ
นั่นเข้ากันเป๊ะเจ๊ตัง ก็มีเลขถูกเขาอีกเนาะโอ้เลขเลขปิ้งปองอีก หนึ่งหกกับเขาของเจ้าอีกแล้ว
มันตรงกับ
ตรงกันเป๊ะ
ญา ถามมันบ่แม่นกับมาเขาฟันบุญธรรมเด้อ ไปขอตำลาวเด้อยาเด้อ
เดี๋ยวให้ดูเลขทูบนะคะท่านผู้ชม
แต่องค์ปู่ดำเพิ่นก็เขียนให้ตัวเดียวกันนะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับปีใหม่นี้นะครับ
หกสี่ศูนย์นะคะคุณน้อยบอกว่าหกสี่ศูนย์
มันก็เห็นดีนะ
คุณเอ่อใช่ใช่ที่แรกนะมันไม่เห็นเจตังก็เลยจุดใหม่ แต่ว่าเลขไม่เคย
หกสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกเห็นไหม
แมน
ตรงกับยางาพอดีเพราะว่ายางาเพิ่นเขียนให้ สี่ หนึ่งหกนะครับ ยา เดี๋ยว บุญธรรมนะจะเอาโต๊ะมาให้อีกโต๊ะหนึ่งนะครับเพราะว่า โต๊ะนี้เป็นขององค์ปู่ดำนะครับอีกโต๊ะหนึ่ง จะเอาผลไม้มาถวายให้กับยางาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ
มองใด
ก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละแต่ว่าเพิ่น กะแยกกันเพิ่นอยู่นะเพราะว่ายางาเพิ่นเพิ่นบ่สามารถเข้ามาได้นะครับในศาลนี้นะครับ ยายงามาเข้าฝันผมสองเทื่อเด้อครับเด้อ
โอ้พระเจ้าลองคาราโอเกะพี่น้อง <laughs> ให้โชคให้หมานนะคะ ผู้ใดเขามากก็ขอให้โชคดีนะคะ ในช่วงวาระดิถีนะคะ ช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็เป็นเดือนมกราเนาะเป็นเดือนเกิดของเจ๊ตังนะคะ เปิดเดือนเกิดมาครั้งแรกนะคะ วันที่สองตัวเลขของแอดตังก็เข้าไปเลยนะคะ ดีใจกับคนที่โชคดีด้วยนะคะศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจุดธูปนะคะ เป็นรัฐบาลไทยนะคะได้หนึ่งเก้าศูนย์นะคะ ตัดเล่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ก่อนหน้านี้ก็แตกสามตัวนะคะตำลาวเนาะตำลาว แล้วก็ตอนนั้นจับปิงปองสามหกหกสามเนาะตอนสองงวดติดแล้วก็ต่อมาอะไรอีกนะ บุญธรรมก็ขอปู่ได้ตัวไหนนะตอนนั้นนะหนึ่งเจ็ดบ่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่
อ่ะสังเกตแววตาปูด้วยครับเด้อข้างหนึ่งจะเป็นสีขาวข้างหนึ่งจะเป็นสีแดงเอาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อสาธุเด้อปูเด้อ
สาธุเด้อปู่เด้อโชคโชคมันมาเด้ออ่ะตัวเลขนะคะก็มันมีธูปคู่แล้วทีนี้ <laughs> พี่น้องไม่ได้ว่าจะจุดหลายอันนะแต่ครั้งแรกมันไม่เห็นทีนี้น่ะ
มันเห็นอยู่นะมันเห็นชัดอยู่ตัวแรกนะ
พอเป็นแล้วเป็น เอาก็เรียกมาดูอยู่เมื่อกี้บุญธรรมบอกว่าไม่เห็นเนาะก็ไม่ว่าอะไรทีนี้เจ๊ตังก็
ศูนย์สี่หกหกสี่ศูนย์นะครับ
เจ๊ตังก็เลยมาจุดอันใหม่จะไหนแล้วพี่น้องก็เป็นตัวร่องไปเด้อพี่น้องเด้อบางคนบอกว่าเก้าสี่ศูนย์ <laughs> อ๋อหกสี่ศูนย์เก้าสี่หกนั่นบอกพี่น้องก็ได้ค่ะ
กัสาธุเด้อครับเด้อผู้ดำก็มาได้อยู่ทงไห้ทงหน้านะครับ
เบิ่ง อ๋อมันเก้าสี่หกเด้อพี่น้องเพราะว่ามันหันมาสิมันมันโค้งเนาะเพราะว่ามันเป็นนอนเนาะเก้าสี่หกมันบ่แม่นเก้าสี่มันบ่แม่นสี่เก้าศูนย์เด้เก้าสี่หกเพราะว่าเราต้องดูลักษณะนอนอย่างนี้นี่เห็นไหมมันเป็นเลขเก้าเก้าสี่หกพี่น้องแมนใช่ใช่คุณคุณสายโอ้อ่านมาจะได้เนาะเก้าสี่หกค่ะเจ้ใช่ใช่คุณสมบูรณ์พูดถูกต้องแล้วนะคะแอดว่าเห็นเป็นเก้าสี่หกมองที่แรกนึกว่าเลขศูนย์พอหันต้องหันไปตามไอ้ที่เขาไอ้เป็นแนวตัวเลขเนาะมันจะเป็นเก้าสี่หกพอดีนะคะเอาพี่น้องจุดสอง ธูปล่ะสิว่าจังไดล่ะ ตัวที่สองนี่มันเป็นแปดสองอย่างน้อ
สาธุเด้อปู่เด้อเมื่อกี้แอดมินอธิษฐานว่า ตาสีแดงขอให้เป็นประกายสีขาว ตอนนี้แววตาของปู่เป็นประกายสีขาว สาธุเด้อปู่เด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เมื่อกี้ประกายแววตาของปู่เป็นสีขาว อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีแดง ตอนนี้จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ สาธุเด้อครับเดี๋ยวขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เพราะว่าแอดมินขอพรกับปู่มาตลอดนะครับ เพราะว่าแอดมินก็นอนอยู่ตรงไฮตรงหน้านะครับอ่ะสาธุนะครับ
ปู่มาเข้าฝัน ปู่
ปู่เพิ่นบ่เคยมามา
บ่ฝันจักเทื่อ
บ่บ่เคยมาเข้าฝันแต่ยางงามาหาบุญธรรมสองเทื่อแล้ว
อืมงางามาให้โชคสองครั้งแล้วบ่
แม่น
นะงวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขตรงกันเนาะเป็น
มันก็ตรงกันแล้ว
สี่หกหกสี่นี่ก็ตรงกันอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเอาปิงปองมันก็เข้ากันกับของบุญธรรมอยู่นะหนึ่งหกนี่
แม่นครับ เพราะว่ายางงาเพิ่นเขียนให้สี่หนึ่งหกนะครับ
<laughs>
มันตรงกันกับกับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภปีใหม่นี้นะครับ
ป๊า ดคือมาตรงกันค่ะ ตรงกันคักเนาะ
ผู้ใด ผู้ใดมีความทุกข์ก็ให้หายทุกข์ไปเด้อครับเด้อผู้ใดร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ของปู่องค์ดำกับย่าสง่านะครับ
ก็สาธุเอานะคะ ตามที่บุญธรรมบอกนะคะ ใครมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ใครมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ใครยังดวงไม่ดีก็ขอให้ดวงดีในวันจันทร์นี้ วันที่หกมกราคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ใครยังไม่โชคดีขอให้โชคดีนะคะ อู้ มาแล้ว
อ่ะแววตาแววตาของปู่เป็นสีขาวเลยวันนี้
แปด สองเก้า
ที่แรกเป็นสีแดง
สรุปตัวเลขเป็นแปดสองเก้านะคะท่านผู้ชม เอาเป็นตัวสำรองก็แล้วกันเนาะนะคะ เป็นตัวรองก็แล้วกัน แต่ว่าให้ เอฟ ซี นะคะ ยึดหลักเป็นตัวแรกก็แล้วกัน ถึงมันจะไม่ชัดมาก แต่เราก็มองเห็นอยู่เป็นเก้าสี่หก หกสี่เก้า เก้าสี่หก หกสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเอ่อเลขปิงปองหนึ่งหกเท่านั้นนะคะ หนึ่งหกหกหนึ่ง อย่าลืมไปกลับบนล่าง ไม่แน่นะคะ บอกไว้ก่อนเด้อ หนึ่งหกกับหนึ่งเก้ามันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าเมื่อเอ่อวานเนาะที่แอดบอกว่าแอดฝันน่ะ ที่ฝันว่ายายหนุดมาหาแอดบอก เอฟ ซี ไปว่าห้าเก้าศูนย์ ที่บอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันกับบ่ได้เว้าซ้ำถ้าแม่นเว้าใน เอฟ ซี ก็ถืกเด้เมื่อวานนี่ตำเล่าเนาะพี่น้อง
สรุปแล้วนะครับกิตังมามาขอกับปู่ครั้งที่สองนะครับ เป็นแต่ชัดเจนนะครับ เป็นแปดสองเก้านะครับแปดสองเก้า
มันเลขแปดถึงเลขเก้าพี่น้อง
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อตาตัวแรกนะครับ ตรงกับของยาสง่านะครับ คือตัวเลขสี่หกนะครับ เพราะว่าแอดมินไปขอกับยาสง่านะครับ เป็นตัวเลข สี่หนึ่งหกนะครับ
ค่ะ
ลูกปิงปองห้องเกตังเพิ่นจับให้นะครับ ก็เป็นตัวเลขหนึ่งหกนะครับอ่ะ
ตรงกันเป๊ะ
ชัดเจนนะครับเนาะกับพิจารณาด้วยครับเด้อเป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับแอดมินกับพยายามขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำกับย่าสง่าอ้ายบุญมีผีลั่นตมนะครับวันนี้แอดมินก็เดินทางไปที่ลั่นตมนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
สรุปนะคะก็
ให้ไปตำลาวนะครับ
ให้ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม
ไปตำลาวในวันที่หกมกราคม
ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะครับ ก็ขอโชคดีปีใหม่เด้อครับเด้อ
ให้กับ ทางช่องด้วยนะคะพี่น้อง
ก่อนแอดมินจะลงคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอบคุณสายบุญทุกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมสร้างหลังคานะครับ ให้ปู่ไม่ได้ตากแดดตากฝนนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญ
ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะปู่อยากได้หลังคาก็ทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็ปู่อยากได้ไฟกระพริบก็จัดให้แล้วสองรอบ วันนี้นะคะเจ๊ตังก็บนนะคะ บนเป็นไฟกระพริบรอบรอบหลังคาให้ปู่นะคะ ตอนกลางคืนจะได้สวยงาม เจ๊ตังรู้แล้วว่าปู่น่ะเอ่อยังไม่อยากได้นางรำนะคะก็เลยบนใหม่ ขอเป็นไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะขอให้แตกสามตัวจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบรอบรอบศาลให้ปูนะคะ รอบบริเวณไม้สักเอาแบบสวยๆงามๆเลยนะคะสองไฟนี่ให้เป็นสวยงามวิบวับวิบวับเลยนะคะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะคะ เมื่อวานนี้สองทุ่มนะคะท่านผู้ชมก็บุญธรรมนำโชคแล้วก็พี่อะไรนะพี่บูลใช่ไหม
พี่บูนพี่บูนมาซอยนะครับ ก็ขอให้พี่บูนนะครับกับไอ้น้องปันปันนะครับ
พี่บูล
ประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเดี๋ยวมาซอยเห็ดหลังคาแห่งกับทางองค์ปู่นะครับ
สองทุ่มนะคะเมื่อวานนี้
และแอดมินจะสรุปตัวเลขนะครับจะสรุปตัวเลขนะครับ
เลข ก็ไม่เข้า
วันนี้ไปขอกับ
ซีด้วย
ย่าสง่านะครับสี่หนึ่งหกนะครับเจ๊ตัง
ว่า จะให้แล้ว
จับปิงปองคือหนึ่งหกนะครับ
ของปู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับ
เจ๊ตังจุด
ท่านไหนที่
ธูปสองอย่างนะครับ
เข้ามานะคะก็
เป็น
ถ้า
สี่หกศูนย์
ติดตามตัวเลขของปู่ก็บอกว่าพิมพ์ติดตามรอติดตามเหมือนเดิมนะคะ
อ่ะ
ก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาปู่เหมือนเดิม
ธูปที่สองที่เกตังจุดนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ
ก็ คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับท่านไหนที่เออไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็ไม่ว่ากันเนาะ
แปดสองเก้านะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภในปีใหม่เด้อครับเด้อ
ไป ได้เลย ท่านผู้ชมเนาะ
ขอโชคดีมีโชคลาภกันทุกท่านนะครับ ขอมีความสุขความเจริญนะครับ
โชค โชคดีมีโชคลาภอย่าลืมนะคะเลขปิงปอง
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
หนึ่ง
สาธุสาธุนะครับ สวัสดีครับ
เอาไปหนึ่งเก้านะคะหกกับเก้าเป็น